สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพี่น้อง ฝึกนิ้ว ครับ ลาย ตี่น้องตี่นะครับ หาลางคนก็ว่าตีลิ้นตี่ครับ มันจำง่าย จาก ในลาย อีกในหนึ่งก็เป็นลายสังสินชัยเนาะครับเนาะ มาเข้ามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี ร่วมเป็นมีลามี คุยลุยตุ้ม เหล้าขวดหนึ่ง ครับผม มาเอาตัวโน้ตกันนะครับเนาะ แถวแรกครับ ลาซอนมีลา ลาซอนมีลา ลาซอนมีเลมี แถวที่สองก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ <coughs> ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ มีซอนมีเลมีซอนลาโดลาโดเลซอน ลาสายสองเป่าครับ โดลาโดเลซอน เลซอน ครับสำเนียง เลมีซอนนะครับ เลแต๋ว ครับเอา1 2 3ต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่4ครับ โดโดเรมีมีซอนโดมีเล โดโดเรมี มีซอนโด เลมี ซอนโด มีเลมี โดโดเรมี มีซอนโด เลมีเล ต่อกันเป็น ครับ ต่อไป เป็นแถวที่5ครับ แถวที่5เลโดลาเล เลโดเลเลโดลาซอนลา ซอนเข้าใส่สาย3ครับ เอาไหมครับแถวที่5แถวที่6ก็คือกันกับแถวที่5ครับผม ต่อไป เป็นแถวที่7ครับ ทีทีซอนทีซอนทีซอนลา ครับเอาไหมครับแถวที่7ทีทีซอนทีซอนทีซอนลา ครับ ต่อไปเป็นแถวที่8ครับ แถวที่8ลงมาเล่ครับ เลเลซอนทีซอนทีซอนลา ครับเข้าเอา7กับ8ต่อกันครับ เอาไหมครับ ครับ7กับ8สิคล้ายๆกันเนาะครับ ต่อไป เข้ากับกลับ ไปเล่นแถวที่1ใหม่นะครับมันมี8แถวมันสิเล่นวนไปวนมาวนไปวนมามาเข้ามาทบทวนกันเนาะครับ แล้วก็วนกลับไปอีกครับ กะประมาณนี้นะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอ แล้วก็จดเอาตัวโน้ตนะครับ ผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง หรือหม่องตอบคอมเมนต์นะครับ ให้เฮาค่อยๆฝึกเอา เขียนโน้ตดูๆครับ สิ่งสำคัญ ให้เฮาฟังดูๆฟังจากไสติ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า ลาย สังสินชัย ครับ หรือลายสินชัยนะครับ หาลางคนก็ว่าลาย ตี่น้องตี่หาลางคนก็ว่าตีลิ้นตีได้มาจากไสตีลิ้นตีนี่ ตีน้องตีนี่ นั่น มันจะเป็นตีน้องตีตีน้องตีตีไว้ท่าพี่ ครับมันเป็นคำล่ำคำล่ำ คำปากว่าไปก่อนในการดีดพิณนะครับจังว่าตีหนึ่งตีตีลิ้นตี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 ดินตีมันก็เป็น คันเป็นตัวโน้ตมันสิเป็นลา ลาซอนมีลาลาซอนมีลาลาซอนมีเลมี นั่นเป็นอันเดียวกันครับอันว่าน้อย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  ครับ ให้ว่าโบราณครับ ผู้เฒ่าเก่าสอนกันสอนลูกศิษย์ เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นตัวโน้ต เพิ่นสิว่าตีลิ้นตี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 ดินตีให้มันจำง่ายกับว่าตีน้องตีตีไว้ท่าพี่ ครับกับประมาณนี้นะครับ ให้เฮาฟังดูๆนะครับคันเฮาฟังดูแล้วก็ ท่องตัวโน้ตได้มันก็ไปไวนะครับ น้อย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  น้อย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  หน่อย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 ครับกะประมาณนี้นะครับ ให้เฮาฟังดูๆนะครับ สำหรับวิดีโอของผมนะครับ สิฝึกหลายไล่กว่านี้ได้บ่ได้ครับ วิดีโอของผมนี่สิมีอยู่ประมาณ300ถึง400วิดีโอ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนา สุทัศน์ศรีวัฒนานี่เป็นช่องของผมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ สิมีวิดีโออยู่ประมาณ300ถึง400วิดีโอ ให้เฮาปัดหน้าจอปัดขึ้นปัดขึ้น ให้เฮาเลือกฝึกเอาเลยครับ มีหลายเพลงหลายลายเพลงลูกทุ่งลูกกรุงหมอลำลำเพลินลำซิ่งลำกลอน หลายลายให้เลือกอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝึกพิณหัดพิณ คันผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็นก็เข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ซ้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น เป็นครับเป็นแท้แน่นอน ลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับบ่มีหยังเสียหายนะครับ คันกดเข้าไปเบิ่งแล้วคันถูกใจเฮากดถูกใจ การกดถูกใจประโยชน์ของการกดถูกใจก็คือ เป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิปต่อไป แล้วก็กดถูกใจ การกดถูกใจนี่สิมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้ามีคลิปที่2ที่3ตามมาก็สิมาเข้าโทรศัพท์ของเฮาเลยบัดนี้ครับ ใช้ได้กับของทุกครูบาอาจารย์นะครับจังของผมเบิ่งของครูบาอาจารย์ผู้ใดก็สร้างบัดนี้ครับ ที่ผม ศึกษานำเพิ่นเนี่ย ผมสิกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม เพิ่นออกคลิปใหม่ๆมาก็มาเข้าโทรศัพท์ผมเลย ลักษณะเดียวกันกับของผมนะครับ การกดติดตาม คันออกคลิปใหม่ๆมา ก็สิมาเข้าโทรศัพท์ของ เพื่อน ร่วมทางของเฮาทุกท่านเลยนะครับ ผู้ติดตาม ครับ ห่าลางเทื่อ บางท่าน อาจสิ เป็นแล้วก็บ่ไปหยังผ่านไป ผู้บ่ทันเป็นเข้ามาเบิ่งแล้ว ก็ ห่าลางเทื่อบ่ทันได้เห็นตัวโน้ต เพลงนี้หรือลายนี้ ก็จดเอาไปไว้ถ้าฝึกว่าซั่นครับ ห่าลางคนก็ได้แล้วบ่เป็นหยังครับ คือว่าอยู่ใน YouTube เป็นแหล่งเรียนรู้ บางท่านก็อาจสิบ่ทันได้เห็น บางท่านก็อาจสิเห็นแล้ว ซึ่งผมก็อาจสิเอาง่ายๆผมเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นสะพาน ก็ได้ว่าซั่นครับเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าผมสุทัศน์ศรีวัฒนานี่เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องฝึก เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องสอบ ครับบ่ให้มือเหงาครับ บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก ฝึกผู้เดียวมันบ่ม่วน เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการทบทวน บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอของผมนี่ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม กับเพื่อนร่วมทางทุกท่าน บ่หลายก็น้อยนะครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ